คนวันอังคารนะจะฝ่าวิกฤตชีวิตนะจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะฟังทางนี้ เวลาที่เราอ่ะ จะเจอกับวิกฤตชีวิตนะให้เรารู้ว่า อ๋อ เรามีอะไรที่เราอ่ะ ขาดตกบกพร่องไปแล้วมีอะไรที่เป็นโอกาสที่เราอ่ะจะหยิบจับมาพัฒนาได้ ให้รู้ก่อนเพื่อที่เราอ่ะจะได้เอาจุดเนี้ยที่เป็นจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองอ่ะไปพัฒนาไปปรับปรุงนะแล้วเราอ่ะ จะได้รับพลังในส่วนที่อาจารย์จะให้พลังเราได้ด้วย เริ่มที่ตัวเราเนาะแล้วอาจารย์จะเสริมให้ คนอังคารนะ อย่าบุ่มบามอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าตัดสินใจเร็วเกินไปอันนี้อาจารย์จะพูดบ่อยๆแต่อาจารย์ขอเน้นย้ำข้อหนึ่งนะ ว่าหลายต่อหลายครั้งอะ ถ้าเรา คิดช้าสักนิดนึงพูดช้าสักหน่อยนึง นะ แต่เรามีการวางแผนที่ดีแล้วเราค่อยๆที่จะแสดงออกเราจะได้เงินมากขึ้นเราจะสำเร็จมากขึ้นเราจะได้ใจคนมากขึ้น คนวันอังคารนี่ เป็นคนตรงไปตรงมา ในคนที่เกิดเจ็ดวันเนี่ยนะ อังคารเนี่ย ถือว่าตรงไปตรงมามากที่สุด หลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะ คนน่ะ เขา เหมือนกับกลัวความตรงไปตรงมาของเรา เขารับไม่ได้อ่ะแล้วเขาก็เลยหนีไปอ่ะ <laughs> อ่ะสมมติมองมองในแง่ของการเจรจาค้าขายใช่ไหม หลายต่อหลายครั้งเลยอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนมากๆอ่ะของของธุรกิจของอะไรของเราอ่ะเราพูดตรงได้เพียงแต่ว่า เราต้องค่อยๆค่อยๆสื่อสารแล้วก็มี คำอธิบายหรือมีทางออกที่ชัดเจนให้ให้กับให้กับสิ่งที่เป็นปัญหานั้นเพื่อที่คนที่เขาจะอุดหนุนเราเขามองภาพออกว่า อ๋อมันจำเป็นจะต้องมีการเตรียมการบางอย่างถ้าอยากจะอุดหนุนเรา ใช่ไหมไม่ใช่จะจู่บอก พูดพล่องไปเลยอย่างเงี้ยคนก็ตกใจกลายเป็นว่าเออทำไมแทนที่จะจะซื้อจะขายก็แบบว่ากลัวก็หนีไป เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันคนวันอังคารเนี่ยนะ เป็นคนจริงใจอันนี้พูดอีกทีนึงยอมรับแต่ว่าเวลาที่เราอ่ะ จะพูดจะบอกจะกล่าวคนที่ อยู่ใกล้ตัวโดยเฉพาะคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักเนี่ยนะซึ่งคนรักชื่อบอกอยู่แล้วคนรักเนี่ยมันควรจะพูดแต่สิ่งที่เป็นสิ่งจะลงใจซะซะเป็นส่วนมากเนาะถ้าเป็นจังหวะที่มันอาจจะมีข้อที่ ต้องพูดอะไรที่มันเหมือนกับโอ้โห แทงใจดำกันหน่อยเนี่ยมันมีสูตรอยู่นะพวกเรา <laughs> มีมีสูตรอยู่ลองลองฟังดูไหมเขาบอกว่า เวลาที่เราจะพูดเรื่อง ที่มันเอ่อ เขาเรียกนะ เบาบาง ดูเหมือนไม่ค่อยจะมีสาระสำคัญอะไรมากๆแต่มันจำเป็นจะต้องพูดเนี่ยให้เรา ทำท่าทางใช้น้ำเสียงหรือสื่อสารนะให้มันค่อนข้างที่จะ มีความหนักแน่นมั่นคงคือเป็นเรื่องเบาๆสบายๆแต่ว่าหนักแน่นมั่นคงนะ ในทางกลับกันถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ซีเรียสใหญ่มาก นะแล้วมันจำเป็นจะต้องพูดต้องบอกกันเนี่ย ให้เราเนี่ยทำให้สบายๆมากที่สุดค่อยๆถ่ายทอดสิ่งนั้นนี่แหละ มันจะทำให้สิ่งที่มันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสอ่ะมันทุเลาเบาบางลงได้ด้วยอากัปกิริยาหรือการพูดจาที่มันค่อยๆพูดกันนะอันนี้ฝากเป็นเคล็ดลับเอาไว้อันนั้นคือวิธีการที่อังคารน่ะจะทำให้แก้วิกฤตโดยการที่ได้เงินมากขึ้นได้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นกลับมามากขึ้นทีนี้ ในช่วงของคืน ที่เป็นคืนฤกษ์งามยามดีเช่นคืนข้ามปีหรือว่าวันใดๆก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะฝ่าวิกฤตอยากจะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงฮะให้มันดีขึ้นมาให้ทำแบบนี้นะส่วนที่เราจะต้องทำอ่ะเราตั้งใจเต็มที่แต่ส่วนที่ให้อาจารย์ช่วยให้พลังเราทำแบบนี้เราส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์เพื่อทำการจุดเทียนชุดนี้เทียนชุดนี้เรียกว่าเทียนมหาโชคร้อยแปดประการหนึ่งคนเนี่ยอาจารย์จะจุดให้สองเล่มครบเลยนะบูชาครูร้อยเก้าสิบเก้าบาทวิธีการคือส่งชื่อสกุลวันเกิดมาอาจารย์น่ะจะจุดเทียนแล้วก็ส่งวิดีโอให้เราอธิษฐานจิตเทียนสีแดงเนี่ยที่จะได้จุดเนี่ยเป็นเทียนที่เรียกว่าผีพนันคือผีพนันบันดาลโชคทุกทิศทุกทางที่เราเปิดช่องให้เงินเข้ามาจะเสี่ยงโชคหรือจะรับทรัพย์รับโชคจากธุรกิจการค้าการขายก็ได้ เทียนสีเหลืองเรียกว่าเทียนสิริมงคลร้อยแปดประการความมีเมตตามหานิยมความมีเสน่ห์ความมั่นคงในด้านชีวิตการงานจะได้ครบเลยนะนั้นอังคารเนี่ยรู้นะทางหนีทีไล่ปรับปรุงด้วยตนเองแล้วส่งชื่อสกุลมาอาจารย์จะเสริมโชคเสริมลาภให้วันอังคาร